สวัสดีทุกท่านค่ะ ใกล้เข้ามาทุกขณะกับการเดินทางของดาวราหู ซึ่งจะเข้าบ้านตนเองในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ออกคลิปในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะจำไว้เลยว่าธรรมชาติของดาวราหู คือดาวการเปลี่ยนแปลง หนึ่งใหญ่ หนึ่งหลักใหญ่เลย เข้าตรงไหนเปลี่ยนตรงนั้น แต่ด้วยธรรมชาติของมนุษย์ ถึงแม้ว่าเราจะจัดหมวดหมู่ได้ว่าเป็นคนราศีเมษ ราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีอะไรก็แล้วแต่ แต่ดวงข้างในอะค่ะ มันมีเรื่องของการแตกต่างกันไป อย่างคนที่เกิดวันเดียวกับดิฉันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังทำหน้าที่แตกต่างกันไปเลย เพราะมันเกิดกันคนละเวลา หรืออาจจะต่างกัน ห้า นาที สิบ นาที หรือต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมง ลัคนาก็เคลื่อนละ ในเมื่อดาวราหูเป็นดาวการเปลี่ยนแปลง จรทับดาวอาทิตย์ มันจะส่งผลอย่างไร ธรรมชาติของดาวราหูก็เป็นใหญ่ ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวใหญ่ แล้วก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์มีแค่หนึ่งเดียวของโลก คิดดู ใหญ่ต่อใหญ่ปะทะกัน มันจะเกิดปฏิกิริยาอย่างไรล่ะคะ ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกุม ตำแหน่งคือตำแหน่งประ ประก็คือเส้นประอะค่ะ เส้นประคือ คือความไม่คงที่ไม่คงทนไม่แน่นอนไม่ถาวรไม่ตลอดไป ถ้ามันเป็นเรื่องร้ายก็โชคดีไปนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องดีๆล่ะ คำว่าเรื่องดีๆก็คือ ในเมื่อดาวอาทิตย์เป็นดาวชื่อเสียงบารมี ท่านเป็นตำแหน่งประ คนคนนั้นก็มีชื่อเสียงไม่ถาวร ดาวอาทิตย์คือดาวแห่งหนึ่งในดาวแห่งการใฝ่เรียนใฝ่รู้ เมื่อท่านเป็นประ รู้มั่งไม่รู้มั่ง เรียนมั่งไม่เรียนมั่ง เรียนกระท่อนกระแท่นมั่ง อย่างนี้เป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งทั้งนั้น คำว่าทฤษฎีในทางโหราศาสตร์ ไม่ใช่ว่าจะตัดสินทุกคนแค่ตามนี้นะคะ มันต้องดูทั้งหมดของดวงชะตา อย่างครูคนนึงก็สอนเรื่องนึง อย่างดิฉันก็สอนอีกอย่างนึง ถ้าคนจะเก่งจริงๆอ่ะ คุณต้องลงเรียนกับทุกๆครู แล้วก็เอามาประยุกต์เป็นตัวของตัวเอง นั่นคือคนคนนั้นจะต้องฉลาดหลักแหลมมาก เพราะว่าจะไปจำแค่ทฤษฎีเดียวแล้วก็มาตัดสินชีวิตไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ในเมื่อหัวข้อคลิปบอกว่าดาวราหูทับดาวอาทิตย์แล้วก็เล็งดาวอาทิตย์มันจะส่งผลอย่างไร คนเกิดวันอาทิตย์ มันแยกย่อยลงไปเป็นรายวันของบุคคลแล้วกัน คนเกิดวันอาทิตย์ ตัวคุณกับคนรอบข้าง มันจะเกิดบางสิ่งบางอย่าง จากเป็นไหม จากตายไหม พลัดพรากไหม เดินทางระหกระเหเร่ร่อนไหม ถ้าคนที่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ หนึ่งคือตัวคุณกับคนรอบข้างที่ไม่ไกลกัน แม้แต่เพื่อนร่วมงานที่อาจจะอาจจะตำแหน่งสูงกว่า หรืออาจจะเป็นลูกน้องลูกจ้างในบริษัท คนเหล่านี้จะเข้ามาทำปฏิกิริยากับคุณ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตานะคะ จะพาคุณโดดเด่นโด่งดัง หรือจะพาคุณร่วง คนเกิดวันจันทร์จะเปลี่ยนร้ายเป็นดี สำหรับคนดวงดี มันก็พูดง่ายแหละ <laughs> มันก็พูดง่าย หรือเปลี่ยนดีเป็นร้าย หนักเบาขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลนะคะ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ซึ่งอยู่ตำแหน่งราศีสิงห์ ตำแหน่งตรงนี้ท่านมีความมั่นคงแน่วแน่ ใหญ่ปะทะใหญ่ พอใหญ่ปะทะใหญ่แล้วปฏิกิริยา มันไม่ค่อยจะสวยหรูเท่าไหร่ คนวันจันทร์ที่มีดาวอาทิตย์อยู่ราศีสิงห์คือเกิดกลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายนขอให้ระมัดระวังค่ะ มันจะสปาร์คบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส ถ้าบอกว่าใหญ่ปะทะใหญ่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ขอให้คุณระงับสงบสติอารมณ์ให้ได้มากที่สุด ค่อยๆแก้สถานการณ์ไป หรือใครที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ เกิดกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางเดือนมีนาคม อาจจะเปลี่ยนร้ายเป็นดีได้ มากน้อย หรือเปลี่ยนดีเป็นร้าย หนักเบาขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านอีกทีหนึ่งนะคะ แต่มันจะมีเรื่องพลิกผันสำหรับชีวิตของคุณเกิดขึ้นแน่นอน คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร ดาวอาทิตย์ท่านทักษะงามมาก โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ซึ่งอยู่ราศีสิงห์ นะคะ ความเป็นผู้มากบารมี เป็นผู้มีชื่อเสียง เป็นผู้มีเครดิตนะคะ สมมุติว่า คุณ กำลังอยู่ในช่วงต่ำต้อย เป็นคนหาเช้ากินค่ำ เกิดเป็นคนดวงดีขึ้นมา พลิก เขาบอกว่าลงผู้ใหญ่บ้านสิ ลงกำนันสิ ลงสอทอสิ อย่างเงี้ย สมมติ สมมติเป็นชาวบ้านธรรมดา คุณมีโอกาสได้รับการเลือกตั้งนั้น แล้วใครที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ก็คือคนที่เกิดราศีกุม ในเมื่อดาวอาทิตย์ตรงนี้ท่านตำแหน่งประคือตำแหน่งเสื่อม ถ้ามองในด้านดี ก็คงจะเป็นลักษณะของการที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ก็คืออาจจะมีชื่อเสียงบารมีเป็นผู้มีเครดิต เป็นผู้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในสังคม หรือใครอยากจะลงมือ ออนไลน์บางสิ่งบางอย่างอาจจะได้รับการตอบรับ นะคะ ตอบรับแต่ไม่ได้ดีเท่าคนที่เกิดเป็นราศีสิงห์ เพราะว่าตำแหน่งดาวอาทิตย์ท่านไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ คนดวงดีก็อาจจะเจริญเติบโตได้เช่นกัน แต่ ถ้าดวงร้าย มันมีคำว่าดัง หรือดับค่ะ คนเกิดวันอังคาร มีเกณฑ์อยู่ประมาณนี้ ไม่ดังก็ดับ หรืออาจจะถูกรังแก จากคนที่มีชื่อเสียงบารมี หรือบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าเหลิงชื่อเสียงบารมี ถ้าเหลิงชื่อเสียงบารมี หรืออำนาจบางสิ่งบางอย่าง ถ้าดวงท่านไม่ดี ท่านจะดับทันที หรือใครที่มีชื่อเสียงบารมีมาก่อนหน้านั้น สมมุติ สมมุติ สมมุติมาก่อนหน้านั้น ก็ระมัดระวัง นะคะ ก็ระมัดระวัง เพราะว่าธรรมชาติของดาวอาทิตย์น่ะ มันคือดาวเหลิง เหลิง คำว่าเหลิงก็คือ เหลิงอำนาจวาสนาบารมี บางคนร่ำรวยก็เหลิงอำนาจเงินไง บางคนอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานก็เหลิงอย่างเงี้ยค่ะ ก็พิจารณาว่าดาวราหูเข้ามาทับดาวอาทิตย์กับดาว กับเล็งดาวอาทิตย์ซึ่งอยู่ราศีสิงห์ สำหรับใครบางท่านน่ะ ก็พิจารณาดูว่า สมมุติเกิดตุ้มตาม เป็นผู้มีชื่อเสียงน่ะ จะคุมตัวเองได้อย่างไร เพราะว่าชีวิตมนุษย์มันวัดกันได้ตอนไหน มันวัดจิตใจของเราได้ ตอนที่เราดัง กับตอนที่เราดับ ตอนที่เราดังอ่ะ บางคนเห่อเหิมชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมีกดขี่ข่มเหงคนอื่น บางคน ตกต่ำตกอับต่ำต้อยถูกเหยียบถูกย่ำถูกประนามถูกนู่นถูกนี่ถูกนั่นสมมติหนี้สินอะไรประมาณนั้นนะคะ จะรักษาตัวเองได้ดีแค่ไหน เรามีแค่สองสิ่งนี้ในความเป็นคนในหลักศาสนาพุทธ ดัง เขาเรียกว่าขึ้นอย่าหลงเอ้ยขึ้นอย่าเหลิง คือลงก็อย่าท้อ คำอะไรยัง คิดไม่ออก ขึ้นอย่าหลงลงอย่าท้อใช่ขึ้นอย่าหลงลงอย่าท้อ นั่นนะคะคือการวัด คุณภาพของใจเรา ได้ในระดับหนึ่ง คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน ตรงเนี้ยดาวที่ท่านอยู่ตรงเนี้ยท่านตำแหน่งเสื่อม จะต้อง มีเรื่องของการทำงาน มีเรื่องของงานเข้ามาให้พิจารณา ออกจากงานไหมเปลี่ยนงานไหมตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไหมหรือใครก็ตามที่มีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะชาวราศีสิงห์ดาวราหูเข้ามา เรื่องงาน อาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องพิจารณา ขึ้นอยู่กับพื้นดวงดาวแล้วล่ะ พื้นดวงดาวว่า งานจะนำพาให้เราไปดีหรือภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่เราทำจะทำให้เราเสีย ถึงแม้ว่าดิฉันจะบอกว่าการเดินทางของดาวราหูเข้าสู่ราศีกุมคนที่โชคดีที่สุดคือคนเกิดวันพุธกลางวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเกี่ยวกับพื้นดวงชะตาที่คุณแบกมาจากวันเกิดด้วยนะคะ เพราะว่าดาวคู่นี้มันใหญ่ทั้งคู่ โดยเฉพาะคนที่เป็นชาวราศีสิงห์ ราหูเข้าครั้งนี้ มันเป็นเกษตร ปะทะเกษตร มันอาจจะทำให้เสียค่ะ ดังนั้นพุธกลางวัน ใครที่มีอาทิตย์อยู่ตรงนี้หรืออาทิตย์โดยเฉพาะอาทิตย์อยู่ตรงนี้ขอให้พิจารณาชีวิตในการทำภารกิจหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี ถ้าคนจน อาจจะรวย คือความโชคดีเลย คนจนอาจจะรวย คนที่รวยอยู่แล้ว ระวังการเงินมีเกณฑ์ผิดพลาด วัด ดวงของท่านเอง ก็ไม่รู้ใครมีมุมไหนอยู่ในพื้นดวงชะตา นะคะ จนอาจรวย รวยอาจจน คนเกิดวันศุกร์สภาพวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไป จะเปลี่ยนไปดีหรือเปลี่ยนไปเสีย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านค่ะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ ความมั่นคงบางสิ่งบางอย่างนะคะจะปรากฏให้เห็นหรือ ท่านจะสูญเสีย ความมั่นคงในชีวิตไป หรือแม้แต่ ถ้าบอกว่า ดาวอาทิตย์ มันคือความมั่นอกมั่นใจ ถ้าคนดวงดีก็คงจะฮึกเหิมทำบางสิ่งบางอย่างแล้วประสบผลสำเร็จ ถ้าคนที่ฮึกเหิมอยู่แล้ว มั่นอกมั่นใจตัวเองเหลือเกิน ก็ขอให้ใช้ชีวิตเย็นลง เย็นลงนะคะเย็นลง คนเกิดวันพุธราหู อำนาจ อำนาจวาสนาบารมีนะคะขอใช้คำว่าอำนาจวาสนาบารมี จะ จะจะเกิดอำนาจวาสนาบารมีเพียงใด หรือ จะโดนคนมีอำนาจเล่นงาน ครบแล้วนะ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูคิดว่าครบแล้วนะคะคงไม่ได้ขาดสักวันนะ เพราะว่าบางท่านก็ตั้งใจที่อยากจะฟังของตนเองแล้วดิฉันข้ามวันคือบางทีก็ ก็ก็เพ้อเจ้อมากเกินไปอะค่ะรู้ตัวว่าเพ้อเจ้อเพราะว่ามีความสุขในการเล่า มีความสุขในการเล่าแต่บางท่านก็อยากฟัง แค่วันของตนเองภายไม่ในภายไม่กี่วิ ดังนั้นเมื่อดาวราหูตัวการเปลี่ยนแปลงเข้าบ้านตนเองในรอบสิบแปดปีคนเกิดทั้งแปดวันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ รูปดวงชะตาทั้งหมดนะคะอย่าถามดิฉันแค่ดาวเดียว ดิฉันเป็นคนค่อนข้างละเอียดคือต้องเห็น ทุกอย่างในพื้นดวงอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงจะสาแก่ใจอีช้อย นะคะถึงจะสาแก่ใจอีช้อยคืออีช้อย ดูดาวเดียวไม่เป็นค่ะ อาจารย์คะหนูมีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนที่บอกนะคะว่าคุณเกิดวันอะไร มันก็จะเป็นจุดจุดนั้นน่ะจุดใหญ่จุดใหญ่เลย แต่ คนที่ ถามว่ามีปัญหาหนัก มีปัญหาหนักคือชาวราศีสิงห์เกิดกลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายน อย่าลืมกลางเดือนคำว่ากลางเดือนมันมีปัญหาของวันที่มันไม่สามารถฟิกได้ว่าวันที่สิบสี่สิงหาคมนะจนถึงวันที่สิบสี่กันยายนไม่ใช่ เพราะว่าการเดินทางของดาวอาทิตย์ซึ่งเข้าแต่ละราศีอะค่ะบางทีมันเข้าสิบสี่บางทีมันเข้าสิบสามบางทีมันเข้าสิบสองบางทีมันเข้าสิบแปด ดังนั้นพศที่คุณเกิดคุณต้องไปเช็คว่าคุณเป็นชาวราศีสิงห์แล้วหรือยัง นะคะ เมื่อดาวราหูซึ่งเป็นดาวเกษตรนะคะเข้ามาที่ราศีกุมแล้ว จรชนดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ มันจะกลายเป็นอ่อนด้อยทันที แต่ในพื้นดวงของท่าน อ่อนด้อยแล้วนำพาไปสู่ที่ดีหรืออ่อนด้อยแล้วนำพาไปสู่ในที่เสีย ดิฉันไม่สามารถสรุปได้ ในภาพรวมกว้างๆทางช่อง YouTube นี้ ในเมื่อมันใหญ่ทั้งคู่ มันจะมีปฏิกิริยาอะไรล่ะ ที่มันสปาร์กกันปึ้งแล้วทำให้คุณอ่อนด้อย หรือ เกิดอ่อนด้อยและเจริญเติบโต เกิดอ่อนด้อยแล้วก็ร่วง อย่างต่ำที่สุดมันไปจับจุดที่ คนเกิดแต่ละวันนั่นแหละค่ะ ถ้าบอกว่างาน คนเกิดวันพุธมันมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นการกระทำออกไปกินข้าว ตามริมถนนอย่างเงี้ยค่ะ โดนรถเฉี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นกิจกรรมในวันหนึ่งที่เราทำมันไม่ใช่แค่งานที่เรานั่งทำในออฟฟิศ มันไม่ใช่งาน ที่ ที่เป็นลักษณะแบบรูทีนทั่วไปก็อาจจะเป็นได้เพราะมันหมายถึงกิจกรรม กิจกรรมในการกระทำของแต่ละวันด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์สักเล็กน้อยไปปรับใช้กับชีวิตใครที่เห็นบางสิ่งบางอย่างลู่ทางที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน ปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างจากในวันเกิดของแต่ละท่าน อย่าลืมเช็ค พื้นดวงชะตาตนเองที่เอามาจากวันเกิดนะคะตรงนั้นจะเป็นตัวตัดสินใจ ที่แน่วแน่ที่สุดสำหรับชีวิตใครชีวิตมันค่ะ